โอเค ตอนนี้อยู่ในอยู่ในเกมแล้วครับ
ระฆัง
โอเคต้องคุณเป็นตำรวจใช่ไหม
ใช่ครับ สวัสดีครับ
เนื่องจากสอนอเราเป็นสอนอไฮเทคเราใช้ระบบบีฟแบบใหม่นะครับเราใช้ระบบโฮโลแกรมในการบีฟนะครับสวัสดีครับผมเป็นระบบโฮโลแกรมในการทำ briefing นะครับ
แม่งมาเป็นตัวโฮโลแกรมจริงๆว่ะ
สวัสดีครับผมเป็นมนุษย์โฮโลแกรมโอ้วันไหลโอเคครับสวัสดีครับนี่ทำการ briefing นะครับแต่ไม่เอ้ยเอ้ย
<laughs> แม่งเอ้ย
ไม่เออ
เออ
ไม่เออ
ถ้ามันมันยิงๆแล้วตัวทะลุวะครับ
โอเคครับ อย่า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 มาสถานการณ์ก็คือตอนนี้นะครับมีการปล้นปั๊มน้ำมันเกิดขึ้นนะครับผมก็อะไรมีผู้ต้องสงสัยสามคนอยู่ปั๊มน้ำมันอ่าพวกคุณก็ต้องไปคลี่คลายคดีนี้นะนี่อย่าลืมนะครับผู้ต้องสงสัยสามคนอยู่ปั๊มน้ำมันมีมีเป็นไปได้มีอาวุธหนักหนึ่งคนและอาวุธเบาสองคนนะครับแต่ว่าอาวุธที่ใช้ได้จะให้ใช้แค่ปืนลูกซองกับ เอส เอ็ม จี เท่านั้น
โอเค
โอเคไปไป
อืม
gear up ให้เรียบร้อยครับเจ้าหน้าที่ Holy fuck กับเจ้าหน้าที่ปอนปี้นะครับ
โฮลีลีลี โอเค
แล้วเจอกันแล้วก็ผมจะเปิดปิดระบบโฮโลแกรมมานะระบบโฮโลแกรมกำลังนะครับนุชโฮโลแกรมกำลังจางกำลัง fade หายไปในอากาศ
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้ว
หน้าหมันไส้ชิบหายเลย โอเคไป อาร์เซนอล
<laughs>
อาร์เซนอล มึงให้กูโหลดจัด loadout ในห้องน้ำเหรอ โอเค
ใช่ห้องน้ำห้องน้ำสาธารณะเป็นเป็นที่เป็นที่จัด
เอาเอา
loadout นะครับ
โอเค
A few moments later.
ไปปอนปี้มันมันกลายเป็นอย่างนั้นไปวะโอเคมันเขียนว่าเขียนว่าตำรวจถือว่าผ่าน
จัดมาดี
เออ
เบิ่มเบิ่ม
ลืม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 
ไอ้เชี่ยมันใส่ ใส่เป้เหรอเป้หลังกระทรวงอ่าไอ้เชี่ยดีใช้ได้ใช้ได้เป้หลังกระทรวง
ครับผม
ปอนปอนปอนมันไม่ใส่รองเท้าอ่ะมันไม่ใส่รองเท้า
มีพาหนะมีพาหนะไฟ ไม่เป็นไรเรื่องธรรมดา
ไอ้เหี้ยตีเปล่าเลยอยากทำว่ะไอ้สัตว์เอาไปลอง
มีมีพาหนะให้เลือกสองอย่างนะครับก็คือมี quad bike กับรถกระบะเลือกเอาคันไหนรถกระบะเอาอะไรครับ
โอเคเอาเอากระบะเว้ย ไปแล้วกระบะ เอาเฮีย
เอากระบะปุ๊บขอดไปแม่งไหม้เลยสัตว์
เจ้าที่ตำรวจสองคนก็ขับรถไปในที่กว้างเออโอเค
เปิดไม่ได้
เออ เปิดไซเรนเนี่ย
มึงขับผิดทางเปล่า
เออ
เออ ไอ
ให้ให้ไอ้ก่อนขับรถเนี่ย
ไอ้ก้อนมึงมาขับดิ
One eternity later.
คนคนในคนในคลิปก็แบบเฮ้ยเฮียอะไรวะข้างหน้าก้อนระวังรถ รถแก๊สไอสัตว์
เรื่องธรรมดา
เกือบละ มึงมึงกูว่าเราอยู่ผิดเลน
ถูกแล้ว
แล้วรถแก๊สทำไมมันมาเลนนั้นวะ
เราขับสองเลนแล้วต้องขับเลนซ้ายดิวะ
โอ้กูกูกูสับสนเฮ้ยทำไมมีโกคาร์ดมา โอ้อะไรวะ ไอ้เหี้ยโกคาร์ดระเบิด
ไอ้พวกขับรถสวนเลน
<laughs> มึงอยู่ผิดประมึงอยู่ผิดประเทศ ขับรถระวัง ขับรถระวังหน่อยพี่ขอร้องพวกคุณเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์กันนะ
เอ๊ะไอ้เหี้ยอะไรวะ
อ่า อ่าผมขับผมขับเลนก็ได้
เฮ้ยมีคนข้ามถนน มาข้างหน้าอะไรหนู เอ้ยจอดจอดจอดจ่ายน้องจอด มึงไม่เปิดไซเรนเลยระหว่างทาง
เออลืม
<laughs> ไม่เป็นไรเราเข้าไปแบบ
ไม่มีคนวิ่งออกมา เป็นพลเรือน
ไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้น้องมานี่ดิ
มีอะไรครับพี่
โอ้กู กูลืมภารกิจแล้วนะภารกิจจะทำเหี้ยอะไรวะ
พี่ต้องการให้ผมทำอะไรครับ ครับพี่
<laughs>
ไอ้น้องไอ้ตรงปั๊มนั่นเขาคุยอะไรกันอยู่วะ
ในเป้พี่มีอะไรอะขอเปิดดูหน่อย ในเป้พี่มีอะไร พี่ โอ้มีของเลยในเป้พี่มีอะไรครับ
เขาอยู่อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
เอาไปครับ อยู่นิ่งครับอยู่นิ่งครับคุณมาจะมาขัดขวางการทำงานเจ้าหน้าที่ไม่ได้ครับคุณ
อะไรวะ
อ่า
โอเค นะครับคุณมีสิทธิ์ที่จะไม่พูดเพราะทุกคำที่พูดจะใช้เป็นหลักฐานมัด ใจคุณแล้วกันเหมือนกันช่างแม่งมึงมัดมันดิ
อะไรวะ
มึงมัดมัน
มันแล้วมันยังวะมันแล้ว
โอ้ อ่า no message received ไอ้สัตว์
อ้าว
ใช้เสาธงวับไปเลย
โอ้ teleport to ไอ้ละเหมาโอเค
ฮะ
โลกโลกนี้มันสะดวกยังครับสะดวกเหมือนสกายริมเลยเฮีย
เออเฮ้ย เออเรากลับมาแล้วในที่เดิมเลยเนี่ย
ไอ้มีเด็กวิ่งยามาแล้วน่ะมึงเห็นไหมมันกลับมาแล้ว
เดี๋ยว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 เราเราจะเข้าเข้าพื้นที่ เราจะเข้าพื้นที่กันหรือยังครับ
เอ๊ะเอ๊ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไอ้น้องน้องน้องหยุดก่อน
ครับครับพี่มีอะไรครับมีอะไรครับมีอะไรครับ
ข้างในนั้นเขาทำอะไรกันเนี่ย
เขายิงกันพี่ไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เอ้ยแล้วน้องน้องน้องเหนียวมาได้ไงครับเนี่ย
น้องผมไม่ตีนพี่
<laughs>
โอ้ตำรวจอะไรไม่รู้ไม่รู้เรื่องทำไมนี้
เฮ้ย
ในเป๋าพี่
เอาต้องเข้าไปบำบัดบำบัดทุกข์เขาบำรุงทุกข์
ใน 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 ในเป๋าพี่มีอะไรอะ
ไปแล้ว
เฮ้ยน้องน้องจะทำอะไรครับน้องทำอะไรครับไอ้สัตว์
ในรถพี่ผมนั่งไปด้วยคนนะ
ไอ้น้องไอ้น้องมึงลงมาไอ้น้อง
ผมอยู่เนี่ยแหละพี่
ไอ้เหี้ยกูกู
ไอ้น้องไอ้น้องมึงลงมา
กูไม่ไว้ใจน้องนี่ว่ะ
อะไรวะ
มึงเล่นอาม่าหรือมึงเล่นชิโร่ชิงล้านเนี่ย
<laughs>
<laughs>
มึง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 มันมีมันมีคนก่อเหตุอยู่ใช่ป่ะแล้วถ้าเกิดเรายิงไอ้เหี้ยนี่ไปมันก็มันก็จะเป็น
อ่า
victim ของโจรเว้ย
มึงอะไรเนี่ยเราเป็นตำรวจเราตำรวจ
<laughs> ไอ้น้องน้องน้องก็หนีไปเลยแล้วกันไปไปไปเราเข้าไป มาครับค่อยๆเข้าไปครับ
เราเข้าไปห้ามเหตุเขา
ไอ้เชี่ยมันจับตัวประกันไว้เอ้ย มีคนอยู่ข้างในผมเห็นหนึ่งอยู่ข้างใน เรา return fire only นะโอเค
อ่าเรา return fire only โอเคไหม
โอเคไอ้น้องไอ้น้อง ไอ้น้องเรามาคุยกันก่อน น้องๆ คือ
ช่วยด้วยดีดีดี
มึงอีกแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวผมเกลี้ยกล่อมนะผมผมพูดเกลี้ยกล่อมโจร
อ่าโอเคโอเค
โอเค
อะไร
เฮ้ยน้องน้อง
เฮ้ยผมเจอคนติดอาวุธเว้ย
ไหนวะ
อยู่ข้างหน้าผมเนี่ย มันมีเต้าเหรอมีไรเฟิล
อ่ะยิงมันสิ
เฮ้ย มันยิงมันยิงมันยิง ล่วงล่วงล่วงเลยล่วงเขาเว้ยแตกแตก
มึงวิสามัน มึงวิ มึงวิสามันกันอย่างนี้เลยเหรอ
ก็มันยิงเราก่อนนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่คอไอ้กันเหรอวะ
เฮ้ยมันยังไม่ตายเว้ยมันยังไม่แลกดอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงใจเย็นเย็น
กูยิงมันที่หัวไป <laughs> กูอยากกูยิงกูยิงมันที่หัวไปครึ่งแม็กอะมึงปาแพ้มันเลย
ไม่ต้องปะเดี๋ยวมันก็หายมันเก่ง
<laughs> แม่งโยกสมองหลบเลยโอเคเราไปช่วยพลเรือนกัน เฮ้ยเฮีย
โอ้โหวิ่งไอ้สัตว์
น้องใจเย็นน้อง
ไอ้น้องเฮ้ยผมผมว่ามันก็อือหือ
มึงมึง
ว่ามันกระสุนหมดแล้วล่ะ
มึงกี่นัดเนี่ย โอ้ย
โอ้โหโอ้ระเบิดไอ้เหี้ยหลบก่อนเฮ้ยกูเจ็บกูเจ็บ
โอ้ย
มึงวิสามันหมดเลยเหรอ
เอา
ก็มันยิง
ก็มันยิงอะ
มันยิง
มึงคาดหวังเลย
เขาบอกมีโจรสามคนเว้ย
พวกเราใส่สามคนมึงอย่าลืมนะ
เออเนี่ยเรายิงไปสองอะ easy อีกคนเดียว รีมึงใจเย็นรถระเบิดอยู่
นี่มันขับรถหนีไปแล้วมึงตามไปเร็วเร็ว
กูพันแผลอยู่
มันขับรถไปแล้ว
มันขับรถหนีไปแล้วมึงเห็นยัง
ไอ้เหี้ยมันขับหนีไปแล้ว
กูพันแผลอยู่ใจเย็น สัตว์ก้อนไปแล้วขึ้นรถแล้ว
มันขับหนีไปแล้วมึงเร็วมึงตามไปแล้วมึงทำอะไรอยู่ไอ้ปอนมึงทำอะไรอยู่
ก็ก็ไปวิ่งกูพันแผลอยู่กูโดนยิงคาดหวังอะไรฮะไม่เป็นไรนี่มัน
มันขับรถหนีไปแล้วเราต้องเช็ดโอ้โหไอ้เหี้ยรถอยู่อย่างไกลอะ
นี่มันสิ นี่มัน scenario เฉยๆเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ต้องหยุดจอดที่ไหนนะพี่ไอ้เหี้ยตามตามที่แอดมินสั่งเนี่ย
มาขึ้นมาแล้ว
กูบอกกูว่าแล้วเราจอดรถไกลไปหนุ่มไปกูขึ้นหลังรถเลย
เร็วมันวนกลับมาดูที่เกิดเหตุแล้วเห็นไหม ขับรถตามไปเร็ว
เฮ้ยมันกลับมาแล้วกลับมาแล้ว ตามไป
โอ้ยโกคาร์ดไอ้เหี้ย
ตามไป ตามไปตามไป
มึงจอดไอ้หนุ่ม มึงจอด
มึงจอ ด ทำไมรถมันไปอยู่ตรงนู้นวะ
อย่าไปสนใจเลยมึงเราจับมันได้แล้วนั่นคือ
แล้วมันอยู่ไหนอะ
ฮะมันกูอยู่ยืนอยู่ข้างศพมันเนี่ย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวพันพันแผลก่อน จับมันยังจับมันยัง
มึงมันจะจับพี่อะไรมึงวิสามันทุกคนในนั้น
ไม่เป็นไร
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวหน้ามาเว้ยเออ
ไอ้แค่มันตายวะ
อะไรวะทำไมมันตายวะ
ไอ้แค่มันตายวะนี่เอาระบบสื่อสารมาแล้วเนี่ยคุณทำหน้าที่ดีมากแต่ตอนนี้เดี๋ยวเรามีคดีหนึ่งที่คุณจะต้องไปเคลียร์
เฮ้ย
คือตอนนี้เราจะส่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาจัดการที่ปั๊มน้ำมันนี่เอง อีกที่หนึ่งเป็นบริษัทเป็นโรงมีการมีเกิดการทำร้ายร่างกายกันที่โรงงานผลิตยา
ยาอะไรครับ
ไม่รู้เหมือนกันเป็นโรงงานผลิตวัคซีน
<laughs>
ที่เมืองไพลกอสอยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของที่นี่
โอเคผม mark จุดไว้แล้วผมกลัวกลัวก่อนไม่เห็น <laughs> ทำไมมีสัตว์เต็มตัวกูเลยวะฮัลโหล
อยู่เฉยๆนานอย่างเงี้ยแหละมันเป็นเมืองบ้านนอกก็อย่างเงี้ยแหละ
เออ เนี่ย
Are you sure about that?
หรือว่านี่เป็นเป็นพวกกรมตำรวจที่ตำรวจส่งมา เฮ้ยกระต่ายกระต่ายกระต่าย
กรมตำรวจคืออะไร
Two thousand years later.
อ่ะเราจะเราจะเราจะไปหาพวก โรงงานโรงงานยายังไงครับ
กด M ดู mark เลย วาดรูปไปแล้ว
โอ้โหมึงอย่างกับจุนจิอิโต้ไอ้เหี้ย
อ่ะ
<laughs>
ไอสัตว์นะครับรถเหี้ยนี่ไปแหละ
โอเค งั้น
โอเค
bye bye วัตเมะจังไปแล้ว ถ้าเกิดที่นี่ไม่มีพวก อาชญากรต่ำทรามพวกนั้นก็คง
ทำไมรถมันเลี้ยวดีจังวะ
คือซ่อมใหม่ไง
มันก็คงจะเป็นที่ที่เหมาะสำหรับการท่องเที่ยวนะว่าไหม
มีแต่อาชญากรรมคนยิงกันไม่เหี้ยตำรวจแม่งวิสามันมั่ว อะไรวะนะ
<laughs>
ทำไมมึงขับถอยหลังวะ
เอ๊ะ เอ๊ะข้างหน้ามีรถตู้แปลกประหลาดว่ะ เฮ้ยขับเร็วเกินกำหนดวะเนี่ย เปลี่ยนเลนไปเปลี่ยนเลนมา เฮ้ย เฮ้ยหวอดิ
เฮ้ยมีคนข้าวะ
เฮ้ยเปิดหวอเปิดหวอ
ตำรวจเนี่ยตำรวจ
เออหลบข้างทางไปรถตู้สายเร็ว
โอ้
โอ้โฮ
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ทำไมมี ไอ้เชี่ย แป๊บนึงเดี๋ยวกูกู
เฮ้ยมันทำไมตำรวจตายเยอะจังวะ
ไอ้เชี่ยตำรวจตายวะชิบหายละศูนย์ศูนย์ซ่อมแล้วเปลี่ยนตอนนี้เราพบเจอตำรวจมากมายกำลังได้รับการถูกโจมตีและเสียชีวิตระหว่างทางไปเมืองเปลี่ยน
สับ สับดูแปลกมาก
เขาตายแล้ว
เราตาย
เขาตายแล้ว ครับแคชอตีส
<laughs>
เดี๋ยวแยกหน้า
คนจะตายเมื่อถูกแค่ จะว่าไปถ้าไม่นับศพตะกี้นี้ตรงนี้ก็ดูเหมาะกับการตั้งแคมป์ดีนะ
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ไอ้หนูมึงใจเย็นไอ้สัตว์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงจะเจอจุดสี่ห้าตำรวจมึง
<laughs>
โอเคเลี้ยวขวาเลี้ยวขวา
หัวหัว
ขวาอะไรหนู อะไรพี่ทำงานที่นี่มาเป็นสิบปีแล้ว easy
easy
โอเคจอดเลยหนุ่มจอดเลยโอ้โห
โอ้มีศพว่ะ ศพเยอะแยะมากมาย
ไอสัตว์ What the fuck ไอเชี่ยแม่ง
อะไรวะเนี่ย
นี่มันเรื่องใหญ่แล้วมึง อ่าบกขอกำลังเสริมเปลี่ยน
แล้วก็เดี๋ยวส่งกำลังเสริมไปให้ ลงจากรถได้แล้ว
โอเคมึงจอดกูกำลังจะบอกว่ากูไม่ชอบไอ้หน้าคนข้างหน้าว่ะขับทับมันทีนึงอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่เป็นไร
อะไรวะ โอ้
เชี่ยเกิดอะไรขึ้นใครฆ่าคนพวกนี้
เฮ้ย
เฮ้ย
ซอมบี้
คุณครับ โอเค
มึงยิงมึงยิงง่ายๆเลย
มึงไม่ถามมันก่อนเหรอ
มึงยิงง่ายๆเลย
มึงจะไม่ role play หน่อยเหรอ
มึงยิงง่ายๆเลยเหรอมึงยิงง่ายๆเลย
มัน
โอเคกูซ้ำให้
มันน่ามันเป็นคนแล้ว
มึงยิงมันง่ายๆเลย
ให้ให้น้องน้องเหตุการณ์แบบนี้พี่เคยดูหนัง อ่าศูนย์ศูนย์ศูนย์ครับข้างหลังมีคนวิ่งไล่กันผมคาดว่าน่าเป็นคนติดเชื้อครับผมไม่สนใจผมยิงก่อนไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ยิงแรงเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยลืมใส่ลูก ไอ้น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนั่น
ปรับ auto ปุ่มไหนวะน้อง เกิด What going on in this town?
ชิบหายแล้วกูไม่เคยเล่นในเกมเชียนั่นกูจะตอบไงวะ auto F อย่าอย่า auto เลยมันไม่แม่น
อ่าอ่าศูนย์ครับศูนย์ครับ นะครับตอนนี้ชิบหายครับคน
อะไรครับมีว่าไง
เฮ้ยไอ้น้องใจเย็นๆไอ้น้องไอ้น้องมึงช้าก่อน
คน ศูนย์ครับทุกทุกคนทุกคนในโรงงานกลายเป็นจูออนครับศูนย์นี่ไอ้เหี้ยมีตัวคานมาด้วยไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ชิบหายแล้วอยู่ไหนวะ
ข้างหลัง โอเค ศูนย์ครับอ่าศูนย์เคยดู World War Z ไหมครับตอนนี้เป็นอย่างนั้นเลยครับศูนย์
ไม่ชอบดูหนังซอมบี้
เอาเออก็นั่นแหละมึงก็รู้ว่าเป็นซอมบี้งั้นมึงก็ก็ช่วยบอกกูหน่อยว่ากูต้องทำอะไรบ้าง What the fuck ไอ้ก้อนข้างหลังมึงมีจูออนมาสะพานโค้งนี่ เฮ้ยทำไมทำไมจุดสี่ห้ายังไม่ตายวะ ไอ้น้องไงเย็น
ไอ้สัตว์ โอเค
แม่งวาร์ปโอเค ศูนย์มึงตอบกูสักทีดิศูนย์
เกิดอะไรขึ้นมีอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น
อ่าคนคนคนเหมือนเป็นบ้ามาโจมตีพวกเรา
โอ้เหรอแย่จังยันไว้ก่อนเดี๋ยวส่งกำลังเสริมไปให้
ยันไว้ก่อน
เออ
มึงมึงมึง
เดี๋ยว
กูได้ยินเสียง hunter อยู่แถวนี้ไปล่า hunter กัน
มองไปที่ทางเข้าดิ
ยันไว้ก่อนเดี๋ยวส่งกำลังเสริมไป
<laughs> ไม่บอกกูก่อนว่ากูได้เอา
เออ
ระเบิดมาเอาทุกคนเต็มตัวให้พร้อม แจก วู้ what the fuck
ตำรวจมึงพกระเบิดเลยเหรอกูบอกให้เอามาแค่ลูกซอง
ไม่ได้ไม่ได้
<laughs> มันเอาระเบิดมาจริงไว้เหี้ย เซิร์ฟแม่ง warp เลย โอเค
อุ่นโคตรเยอะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมีอีกไอ้
เฮ้ย
มีอีกเว้ย
มึง กูแค่อยากจะบอกว่าทำไมผีมันยืนแถวไม่เป็นระเบียบจังวะ
อยู่ผีมันมี formation มันฝึกมามันฝึกมา มันฝึกมา เฮ้ยเฮ้ยตามตามมานี่ตามมานี่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนละโดนละ
ว้ายช่วย อ่ะก่อนกูจะ
ไอ้สัตว์จ่าจ่ากูโดนแล้วไอ้เหี้ยจ่ากูโดนแล้ว
กูจะ <laughs> ช่วยจ่าด้วยไอ้สัตว์
ชอบไหมมึงชอบไหม
ผม มันก็
เออ
ผมผมคาดหวังวันที่จริงวันนี้ผมคาดหวังว่าผมจะได้มาจับยาอะไรอย่างเงี้ย
เป็นไงก็ก็ได้ไม่ได้จับยาเลยมั่ว เดี๋ยวใกล้ขับรถชนด้วยนะ
ไอสัตว์ กู ผมมีแบบอ่า impression แรกนะครับขอรีวิว map นี้นะครับก็ impression แรกคือกูนึกว่ากูอยู่โลกอิเซไก
<laughs> ทำไมทำไม ทำไมอ่ะ
ต้องเป็นตำเป็นเป็นตำรวจแล้วอยู่ดีก็มีโฮโลแกรมแล้วก็แล้วก็แบบแล้วก็มีโทรทงให้กู warp แล้วขับรถไปกูก็เจอกูก็เจอรถขับมั่วเลนแล้วมีโกคาร์ทแล้วมีคนข้ามถนน
<laughs>
อ้าวนี่มันประเทศนี่อะไร
แล้วจับโจรไม่เห็นมาจับเลยวิสามัญแหลกเลย
เอ้ามันยิงไง
เอาก็ผมก็ผมชี้ปืนใส่มันอยู่หน้าแล้วก็อ้าวเฮ้ยมัน เอายังไงดีครับมันมีปืนครับแล้วมันหันมายิงผมผมก็ยิงมันเลย
ไม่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 คอเลย
เออ
ไม่ยิงเลย
เออไม่เห็นมันทำอะไรเลยแม่งยิงแม่งยิงจนคว่ำเลยอะไอ้โหดตำรวจอะไรวะกูไม่เคยเห็นมาก่อน ยิงตายห่าหมด
Bad boy bad boy.
เลยไอ้เหี้ย